นี่ครับจอดรอซื้อลอตเตอรี่กับพี่เขาครับใครท้ออยู่ ดูนะครับ ผมเนี่ยถึงก็ต้องจอดรถรอซื้อเลย ซื้อเลยพี่ จะไปจอดบนสะพานก็ไม่กล้าจอด เดี๋ยวนะพี่ เรียกผมหน่อย เดี๋ยวนะผมดูผมมีตังค์เท่าไหร่ใบเท่าไหร่พี่
ครับผมใบละร้อยจ้ะ
ใบละร้อยนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะพี่ ทุ่มหมดตัวมีอยู่สามร้อยนะเรียกผมหน่อยเดี๋ยวนะ
ครับผม
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ สี่ ห้าหนึ่งร้อยแล้วนะ
ครับผม
อันนี้สองร้อย
ผม
อันนี้ สามร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไปหามาอีกเผื่อมันได้สักสองคู่นะ
ครับผม
เดี๋ยวนะเรื่อยผมก่อนสามใบ นะนะนะเดี๋ยวผมไปหาตังค์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะ น้าขายอยู่แถวเส้นไหนครับเส้นนี้
เส้นสิบสิบสองลำลูกกาถึงสิบสามครับผม
คลองสิบสองถึงคลองสิบสาม
ครับผม
อ่าขายประจำริมทางตลอด
ครับผม
นี่นี่อันนี้ผมมีอีกหนึ่งร้อยบาท
ครับผม
ครับ อ่าน้าเรื่อยผมแล้วกันเฮงๆนะ เดี๋ยวนะสี่ใบ
สี่ใบครับผม
แล้วน้ากินข้าวยัง
กินแล้วครับผม
พอดีผมซื้อข้าวมา เดี๋ยวให้น้าดีกว่าเผื่อน้าหิวอันนี้แบบเหมือนมีน้ำใจกันนะไม่ได้ถืออะไรนะผม
ครับผม ครับผมผมครับผม
คนสู้เดี๋ยวผมข้าวผมสั่งมาแล้วผมซื้อมา เดี๋ยวผมให้ พอดีซื้อข้าวมาครับ ข้าวผัดปูกับไส้กรอกนะ
อ๋อขอบคุณครับผม
เดี๋ยวขอบครับเดี๋ยวเรามีน้ำอีก แบ่ง ผมผมไปเดินไปซื้อง่ายกว่านะ นี่พอดีซื้อมาจะกินจะไปดูงานครับก็เลยให้น้าแกก่อนดีกว่ามีน้ำด้วย อ้าว มีอีก
ขอบคุณครับ
ครับ ไม่ต้องไหว้ขอบคุณครับนี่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 
ครับผม
แบ่งแบ่งปันกันครับนี่ไข่ด้วยอ่ะน้าเก็บก่อนน้าเก็บก่อน
นี่ครับผม ครับผม ครับผม ครับขอให้โชคดีนะครับ
ครับครับครับเดี๋ยวผมดูผมมีถุงอะไรให้น้าใส่ไหมเนี่ย น้ามีถุงไหม
อยู่ที่เขาอยู่ครับผม
นี่นี่แล้วก็พอดีผมมีอะไรรถผมให้แกหมดแล้วครับ อันนี้ อันนี้แก้ปวดอ่าเป็นพลาสเตอร์แก้ปวด นี่อันนี้ พอดีผมมีอยู่เผื่อติดปวดหลัง
ครับผมขอบคุณครับผม
อะไรที่รถผมมีผมให้หมดเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผม
เนาะเนาะ น้าระวังหน่อยนะเนี่ยมันอันตรายเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถมีเจลล้างมืออีกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้น้าแก นะ ในรถผมมีเจลล้างมืออีกอ่ะน้าไป
ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผม
แบ่งกัน แบ่งกันผมมีในรถอีกหลอดหนึ่ง
ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับระวังหน่อยนะนะนะ
ครับผม
มีมีเบอร์โทรไหมเผื่อใครจะโทรซื้อ
ตลาไปเรื่อย มีครับผม
อ่าเบอร์โทรดังๆเลยครับ
ศูนย์เก้าแปดสองสองเจ็ดสองห้าหนึ่งสอง
ศูนย์เก้าแปด
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
สองห้าหนึ่งสอง
สองห้าหนึ่งสองนะครับน้าน้าแกขายเดี๋ยวนะครับ
โอเคครับ
นี่นะครับน้าแกขายอยู่แถว ฝั่งลำลูกกาคลองสิบสองถึงคลองสิบสามนะครับยังไงถ้าผ่านไปผ่านมาเนี่ย ก็แวะ อุดหนุนแกได้ครับ อุดหนุนได้ด้วยแล้วเฮงๆด้วยครับเผื่อถูกรางวัลครับ เดี๋ยวผมไปดูงานต่อนะนะนะโชคดีนะ
ผมครับผมครับขอให้โชคดีครับผม
ครับครับครับอย่าลืมกินข้าวนะ ครับครับครับ ก็ดีครับใครท้อๆที่ท้อไว้นะครับ ดูไว้เลยครับ อันนี้ครับ ดูแล้วมีพลังอีกเยอะเลยครับ งั้นเดี๋ยวผมไปทำงานต่อครับขอบคุณครับ